สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่อหญิงครับ ฝันดีครับ FC ฝันเห็นผีผู้เฒ่ามากับผีผู้สาวครับมาบอกเลขจ๊ะๆจังๆครับเนาะโอ้ยผีนี่ขึ้นทับล่างพ่อหญิงครับ FC ลิ้นยาวขัดลาดตาแดงจึงคืงว่าซั่นครับบอกเลข3ตัวครับขายหน้าซื้อโลดว่าซั่นครับงวดนี้ก็มั่นใจครับ FC เนาะบ่เป็นการเสียเวลาครับเว้าแล้วก็ไปครับ FC อ่ะพร้อมแล้วครับ FC แต่งตัวเรียบร้อยแล้วพ่อหญิง พร้อมแล้ว ผีผู้สาวมากับผีผู้เฒ่าว่าซั่นครับ FC เนาะสวัสดีครับพ่อหญิง
ครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อหญิงสวัสดี
ับ
FC
สวัสดีครับพ่อ
ค่ะ
ทุกท่านครับ
หยังสวัสดีครับ
พ่อใหญ่เสือลายครับ
ครับ
FC มาในมาดเสือลายคือเก่าเนาะพ่อหญิงเนาะ
แม่น
โกโกโกขายหน้าซื้ออยู่บ่ล่ะครับงวดนี้
ว่าขายหน้าสื่อเลยแหละ
ขายหน้าซื้อเลยอ้ยเขา
แม่นุ
กำลังเขียวกำลังเหลืองเนาะขับรถผ่านมาตามถนนหนทาง
แม่น กำลังเหลืองกำลังงามล่ะ
กำลังงาม
แม่น
สุดยอดสุดยอด อ่ะเป็นจังไดครับพ่อหญิงฝันแนวใดครับงวดนี้
ผีผู้เฒ่ามาหากับผีผู้สาว
ผีผู้เฒ่ากับผีผู้สาว
แม่น
เป็นจังไดคือวนเวียนดีแท้พวกนี้
นอนเวียนเพิ่นว่าอยากมาอยู่นำเพิ่นว่าผีผู้สาวก็เด้
ผีผู้สาวก็อยากมาอยู่นำ
แม่น
ว้าย
มาก็มาขึ้น มากอดมาเต็งมาเลียหน้าเลียตา
เลียหน้าเลียตาพ่อหญิงนี่
แม่นมาเต็งมาหยัง
โอ้
มาหอมมาหยัง
มาจูบมาหอมนี่ล่ะ
แม่น
ว้ายคนเสน่ห์แรง
มา
เนาะพ่อหญิง
ในกลางดึกเลยนะ
กลางดึกเลย
แม่น
ผีผู้เฒ่าขึ้นหรือผีผู้สาวขึ้น
ผีผู้สาว
เออใครอยู่ซั่นน่ะ
ครับ
<laughs> คันถ้าผีผู้เฒ่าบ่เป็นท่าเลยเนาะ
บ่เป็นท่าได้ดอก
กันว่าแม่กับลูกก็คือบ่แม่นแต่ว่าเพิ่นบ่แม่นแม่กับลูกเพิ่นว่ามานำกันซื่อๆเพิ่นว่า
เออครับ อ๋อ มานำกันซื่อๆ
แม่นถามเพิ่นเพิ่นมานำกันซื่อๆเพิ่นว่า
ฮ้วย สิเอาสองซั่นบ่เดี๋ยวนี้ครับพ่อหญิง
หมอเพิ่นก็อยากมาหาพ่อหญิงเพิ่นว่าคิดฮอดเพิ่นว่าจั่งซี้
บ่ครับ
ในความฝันเนาะ
ในความฝันนั่นน่ะ
แม่น อยากมาเล่นนำพ่อหญิงแหล้วเพิ่นว่า
อืม
มาเล่นบ้านพ่อหญิงคือจั่ง
โอ้
อันนี้อยู่ดีมีแรงแหน่เพิ่นว่ามันเย็นมันราบรื่นแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่น
อากาศดี
แม่นเพิ่นว่าจั่งซั้นนะ
โอ้ครับๆๆ
ก็เลยมาหาพ่อหญิงเพิ่นว่า
อืม
มาแต่ทางไหนทางนี้ถามโอ้ยมาแต่ไกลอยู่เพิ่นว่า
ครับ
ทางไหนล่ะพ่อหญิง
มาแต่แถวอุดรขอนแก่น
มาอีกแล้วอุดรอีกแล้ว
แม่น
อืมครับ
อุดรกับขอนแก่นบ่ครับ
มาทางพุ่นล่ะ
อืม
มาทางแถวอุดรขอนแก่น
ครับ
งวดนั้นก็ผีผู้สาวมาแต่ทางอุดรเดะ
แม่น
แม่นครับ
แม่นผีผู้สาวผู้เก่าหรือผู้ใหม่
ผู้ใหม่
โอ้ผู้ใหม่
ผู้ใหม่บัดนี้
เออใครอยู่คันถ้าผู้ใหม่
แม่นผู้ใหม่บ่แม่นผู้เก่า
ครับ
คันถ้าผู้เก่านี่ติ มันพลาดผิดพลาดเดะ
แม่น แม่นตัวนี้ผู้ใหม่
งามบ่ล่ะพ่อหญิง
น้อยงาม
หุ่นดีบ่
หุ่นดีสูงยาว
ขาวสวยหมวยอึมเลยบ่ครับ
แม่นผมยาวลากกระนอง
ฮ้วย
ห่วย
สร้างว่าแท้
แนวผีเนาะก็ว่าเพิ่นเป็นผีเนาะ
คือยาวแท้ครับ
อืม ลากสนองเลยแก่ดินคากๆ
ผมยาวลากกัน ลากสนองแล้วผมเพิ่น
บ่ย้านบ่ล่ะครับพ่อหญิง
มันก็ ก็นักขี่กระเดียมอยู่ก็ว่าผีเนาะก็
อืม
จังได๋ก็ กั้นใจเอาบ่ย้านดอกจังได๋ก็อดเอานะ
อืม ครับ
ครับ
ฮู้ว่าผีอยู่แล้วนะ เพิ่นก็มาตามเรื่องตามราวของเพิ่นมันมาหาเลขหาเบอร์มาให้นะ
อืม
หาของดีมาฝากเพิ่นว่า
ขึ้นทับร่างพ่อหยังเลย
แม่น
คือบ่ดิ้นฟึดแหน่ดิ้นอยู่บ่ล่ะพ่อหยัง
ก็ดิ้นแล้วก็ได้ย้านเนาะ
ครับ
ก็ดิ้นหน้าดิ้นหลังแล้ว โอ้ยบ่เฮ็ดหยังดอกเพิ่นว่าบ่เฮ็ดให้ตายดอกเพิ่นว่าจังซี่นะในความฝัน
ฮ้วยโอ้อย่าขัดขืนว่าซั่นว่ะ
เพิ่นว่าอย่าดื้ออย่าดื้อเพิ่นว่าฮ้วยสร้างว่าแต่เนาะสิบ่ฆ่ากันบ่นี่ว่าบ่ฆ่าดอกเพิ่นว่านะ
อย่าดื้อ อืม ครับ
ในความฝันเพิ่นบ่ฆ่าดอกเพิ่นว่า มาให้ความดีความงามเพิ่นว่าจังซี่
อืมครับๆๆ
เอาของดีมาให้เพิ่นว่า โอ้แนวใดเนาะของดีเอาเพชรเอาพลอยบ่มาให้บ่เอาเลขเอาเบอร์แล้วมาให้เพิ่นว่า
อืมครับๆๆ
ได้ของดีมาอย่างคักเลยงวดนี้เพิ่นว่านะ
เอามาแต่ไสล่ะพ่อหยัง
เพิ่นว่าเพิ่นเอามาแต่ในถ้ำเพิ่นว่า
โอ้ในถ้ำ
แม่น
ปัดโธ่ คือแล้วคือแล้ว
ในถ้ำในเขาน่ะใน อันนั้น ในเหวในเขาในหลุมนะเพิ่นเอามาเพิ่นว่า
โอ้
เอามาแต่ในครูบาพระธุดงค์ธุดงค์ทางไหนก็บ่ฮู้เนาะเนี่ยเพิ่นว่าในถ้ำแม่นเพิ่นว่าเอามาแต่ในถ้ำแหละเลขงวดนี้เพิ่นว่า
เพิ่นก็เว้าไปแนวนี้
ครับ
อืม
เลยสอบไปสอบมาตัวใดล่ะเดี๋ยวเขียนให้เพิ่นว่า มันก็เขียนให้
เขียนให้เลย
เขียนใส่กระดาษน้อยๆให้
อืมครับ
เขียนใส่กระดาษน้อยๆเพิ่นยกขึ้น นี่เบิ่งเอาเพิ่นว่า
ครับ
749เด้อเพิ่น
749
แม่นเลขล่าง25
เลขล่าง25
แม่น เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะแล้วเพิ่นเขียนให้จั่งซั้น
โอ้ เขียนให้แนวนี้
แม่นในความฝันเพิ่นก็เขียนให้จั่งซั้น
ครับ
เพิ่นเขียนให้แบบนั้นล่ะ749 25
ตัวอืม749กับ25
แม่น
ตัวแดงจึ่งครึ่งอยู่บ่ล่ะครับ
ตัวแดง
โอ้ครับๆฟาดเลย
เพิ่นว่าขายหน้าเสือเด้อเพิ่น บัดสุดท้ายเพิ่นลงขายหน้าเสือเลยเพิ่นว่า
ขายนาซื้อโลด
แม่นเพิ่นว่าจั่งซั้นแหล้ว
โอ้
จั่งใดก็ถูกจั่งใดก็ไปบ่รอดว่า
ครับ
1,000% เพิ่นว่าไปเลยก่อนเพิ่น
1000% อีก
แม่นเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ
โอ้
มันก็สิเชื่อเพิ่นตั่วเนาะเพิ่นว่า 1,000%
อืม
เพิ่นว่าขายนาซื้อก็ต้องเชื่อเพิ่นนะ
ผีผู้สาวขึ้นทับร่าง
ทับล่าง
ผีผู้เฒ่าขึ้นทับนำบ่
บ่
ผีผู้สาวอยู่ไสล่ะบาดนี้
ผีผู้สาวขึ้นทับเทิงบ้าน
ขึ้นทับ
ผีผู้เฒ่าอยู่ตาราง
โอ้ท่าอยู่ตาราง
ท่าอยู่ตาราง
โอ้ให้ผู้สาวขึ้นไปก่อน
แม่น
อืม
ขึ้นไปก่อนบัดนี้เพิ่นก็ยืนท่าอยู่ตาราง
ครับ
บัดนี้โดนเติบเพิ่นจังเอิ้นกันลงมานะ
โอ้
ในความฝันเนาะ
อืมครับสำคัญเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเอิ้นกันลงมาตาราง
หาลายสิจกกินตับเพิ่นหยังแหมนี่
ทางนี้ก็ บัดนี้พ่อหญิงก็ลงมานำนะ
ครับ
ลงมาส่งเพิ่นลงมาตารางนำมาหา มาเพิ่นก็พอแต่ลงมาเพิ่นก็ย่อมือใส่เพิ่น ถึงผีผู้เฒ่านะย่อมือใส่
อืมครับๆๆ
มาย่อมือใส่ ก็เลยครับมันก็ย่อมือตอบเพิ่นอยู่ดีมีแฮงว่านะ
อืม ครับ
ครับ
มาหาพ่อหญิงล่ะเพิ่นว่า
บ้านเลขที่ตัวใดก่อครับพ่อหยัง
บ้านเลขที่ก็57
57 อืม
แม่น
ครับ มาสองครับ
อืม
มาทางอุดรขอนแก่นเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดครับความเคลื่อนไหวของผีต่างๆผีปอบผีกระสือผีกระหังนี่เป็นจั่งใดครับ
บ่มาเลยบ่มีบ่มี
อืม
บ่เคลื่อนไหว
บ่เคลื่อนไหวเลย
แม่น
เอาฟังเอาเนาะครับ FC
บ่เคลื่อนไหว
บ่อยากเคลื่อนไหวเลย
บ่มา
ครับๆๆ
มาแต่ ผีผู้เฒ่ากับผีผู้สาวนี่ล่ะมาหา
ครับ
อืม
มาก็มาเขียนเลขให้นำพร้อม
ครับ
อืม
พระธุดงค์ก็มิดเลย
พระธุดงค์ก็มิด
อืม
บ่เห็นมา
เอาถือๆๆนะครับถือนะครับพ่อหยัง <coughs> อ้าวขอให้มีโชคใหญ่เนาะ อ้าวไผสิถามหยังบ่าวแต้ม ทองมีสามดาว
บ่มีหยังค่ะ
บ่มีหยังครับบ่มีหยังสิถามครับ
อ้าว เลขเก้าหมุนขึ้นเป็นเลขหกนำเด้อครับเลขสามตัวก็ตัดเลนเนาะสองตัวก็กลับนำแหน่จักหน่อย2552ครับกับพ่อใหญ่หัวหน้าผีสุดหล่อพ่อใหญ่เสื้อลายครับ FC
ขอบคุณค่ะพ่อยังขอบคุณ
ประจำงวด
ครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2568เนาะกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับจังได๋อีกบาดนี่พ่อหยัง ปู่พญานาคล่ะบาดนี่
ปู่พญานาคก็บ่เห็น
บ่เห็นเนาะ
บ่มาบ่มา
อืมครับๆกางเกงตัวนี้คือยังบ่เห็นใส่พ่อหยัง
พระเจ้าพรรษาไปเลย พวมใส่
ถอยมาใหม่หรือว่าถอยโดนแล้วหรือจั่งใด
เอามาโดนแล้วบ่ค่อยได้ใส่
บ่โอ้โก้โก้โก้เข้ากันกับเสื้อลายนี่ตัวล่ะครับ
อืม อืม
อ้าว FC ตัวเลขก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่ล่ะครับของพ่อใหญ่หยึงของเฮาเพิ่นว่าขายนาซื้อโลด
อืม
ว่าซั่น กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ครับบ่าวแอมโลทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด กับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ